สบายดีจ้า มื้อนี้สาวลาวมากินอาหารบ้านๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวออกไปก่อน นี่จ้ะ หมกปลาซิว ปลาซิว ใส่เห็ดเข็มทอง ใส่ผักอีตูพริกสดแล้วก็ ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องเอ้ย มามากินผู้เดียวด้วยจ้ะ ทุกคนต้องกินหมดละ ห่อนมามาลงมือกันเลยจ้ะ แซ่บๆด้วยจ้ะเด้อ ข้าวก็ห่อน ก็ห่อน แซ่บจ้า อือหือสุดยอดจ้ะ กินแล้วนึกถึงอยู่บ้านแล้วเนาะ อืม มาเด้อมากินสาวกินนำกันกับสาวลาวจ้ะ ปลาซิวสดๆจ้ะ ปลาซิวก็อายเคยให้มาจ้ะเขาตกมาสดๆ ผักตู หอมหอม ผักตูก็ปลูกเองจ้ะ บ่แม่นสาวลาวปลูกเด้อ ไอ้เคยแหละปลูก ไปสวนเขาเลยให้มาจ้ะ ปลาซิวตัวใหญ่ๆพี่น้อง ไปที่ยังไม่ทันได้กินข้าวมากินน้ำกันด้วยจ้ะ แซ่บๆจ้ะ งามหมดจ้ะ แซ่บๆจ้ะ ปลาทูเนี่ยไอ้ไม่ใช่ปลาซิวใหญ่ใหญ่ อืม สาวเราใส่ปลาหนึ่ง สองชิ้น ยันบุอิม แต่เชื่อเถอะ เหลือ แซ่บแห้งพี่น้องเลย ข้าวกระห่อน หมกปลากระแซ่บ หมกปลา หมกหม้อจ้ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ ใส่ผักอีตู ใส่ผักบัว ตำพริกขี้หนูใส่ สุดยอด ก็ กินไปกินมาตุ๊กแกหล่นทับหัวนี่อยู่ วงแตกด้วยเนี่ย ตุ๊กแกมันเคยห้อยหัวอยู่ตรงนี้จ้ะ มื้อนี้สาวลาวไปหาหน่อไม้มาจ้ะ ได้หลายอยู่ อืมแซ่บเลย กินยังไงก็ บกจะเกลือพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ปลาซิวพี่น้องสองโตเลย อิ่มแล้วนะพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวในเฝ้ากินเฝ้าแล้วเลย อิ่มเลยปะเนี่ย ตัวบลมเทิมเลยบ่ อืมอืม ข้าว พอกินมื้ออื่นจ้ะอิ่มแล้ว กินแล้วแล้วไวเด้อพี่น้องเด้อเพอสาวลาวเป็นคน กินเร็วแล้วก็อิ่มเร็วจ้ะเนี่ยผักอีตู สำหรับคลิปนี้ สาวลาวลาไปก่อนเลยจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้สบายดีจ้า